เกิดว่าใครอยากทำนะคะ แล้วสตาร์ก็จะบอกว่าตัวตัวนี้เราสามารถที่จะก๊อปแล้วก็เอาไปวางไว้ตรงไหนก็ได้ให้เพื่อนหาช่องเราง่ายๆนะคะ วันนี้มาพบกับสไตล์แล้วนะคะที่ อินไซด์ YouTube นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้จะพามาลองเปลี่ยนชื่อช่อง YouTube กันนะคะ ไปที่ตรง Studio นะคะ แล้วก็ Your Channel ตอนนี้อยู่ที่หน้า Studio นะคะ เสร็จแล้วให้ไปตรงแบบนี้นะคะ Customization นะคะ ก็คลิกไปเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ไปที่ Basic Info นะคะ แล้วตรงนี้นะคะ เป็นชื่อนะคะ เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้นะคะ เราก็จะใส่เป็นภาษาไทยว่า Inside YouTube นะคะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็คลิก Public นะคะ แล้วชื่อช่องของเราก็เปลี่ยนนะคะ Your channel name ก็เป็น Inside YouTube แบบนี้นะคะ ง่ายมากๆเลยเห็นไหมคะ แค่แบบไม่ถึงสองนาทีนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ เปลี่ยนง่ายๆแบบนี้เลย ใครที่ยังทำไม่เป็นก็ลองทำดูนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ อันนี้เป็น custom URL นะคะ เราสามารถที่จะเปลี่ยนได้นะคะ ถ้าก่อนหน้านี้เราเคยเปลี่ยนมาแล้วนะคะ ใครที่อยากได้ custom URL ตรงนี้นะคะ ก็ลองทำดูนะคะ ข้อการที่จะทำได้ตรงนี้ต้องมี subscriber หนึ่งร้อย subscriber ขึ้นไปนะคะ แล้วก็ต้องยืนยันตัวตนนะคะ เสร็จแล้วก็ส่วนตรงนี้นะคะ ก็จะต้องมีตัวหน้า dashboard นะคะ เดี๋ยวพาไปดูกันนะคะ ไปที่ Your Channel นะคะ แล้วก็มันจะขึ้นมาแบบนี้ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะ stop ไปก่อน โอเค นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ทีนี้ตัว URL นะคะ ทุกคนจะต้องทุกช่องจะต้องมี banner หรือว่า channel art ตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะ เดี๋ยวสไตล์จะเปลี่ยนตรงนี้ใหม่นะคะ เพราะว่า YouTube มือใหม่อัปโหลดทุกวันอังคารจะเปลี่ยนเป็นทุกวันอังคารและวันศุกร์นะคะ จะเพิ่มให้อีกหนึ่งวันนะคะสำหรับความรู้ YouTube นะคะ แล้วก็ชื่อที่เปลี่ยนแล้วเมื่อกี้ก็จะขึ้นอยู่ตรงนี้นะคะ ทำง่ายมากๆนะคะในการเปลี่ยนชื่อ แล้วถ้าเกิดว่าใครอยากทำ URL เอง สมมติว่าเราอยากขึ้น เราอยากพิมพ์ช่อง Inside YouTube Star นะคะ เราก็เดี๋ยวเราพิมพ์ดูนะ w w ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม แบบนี้ แล้วก็ forward slash นะคะ แล้วก็ inside YouTube star นะคะ ก็จะขึ้นนะคะ เห็นไหมคะ กดตรงนี้แล้วก็เจอนะคะ ส่วนใครที่มันมันดีมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากทำนะคะ ลาสตาก็จะบอกว่าตัวตัวนี้เราสามารถที่จะก๊อปแล้วก็เอาไปวางไว้ตรงไหนก็ได้ให้เพื่อนหาช่องเราง่ายๆนะคะ เสร็จแล้วใครที่สมมุติว่าเดี๋ยวเราจะไปดูช่องอื่นกัน อย่างเช่นเราถ้ามี custom URL หรือว่า URL ที่สร้างขึ้นเอง อย่างเช่น Star มีช่อง Star ยู เค Star ที วี เดี๋ยวจะกดพาไปให้ดูเนาะ ที วี มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมคะ เราคลิก ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม forward slash นะคะ Star ยู เค Star ที วี แล้วเราก็คลิกแบบนี้มันก็จะขึ้นพาไปที่ช่องโดยอัตโนมัติเลยนะคะ แล้วสมมติว่า Star อยากจะพาคุณผู้ชมไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม แบบนี้นะคะ มันก็จะไปตรงหน้าเพจที่เป็น YouTube ทั่วไปนะคะ ทีนี้เราจะมา forward slash หาช่องกันนะคะ youtube dot com นะคะ forward slash อย่างเช่น Star บอกว่า Star ยู เค Podcast เนาะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช่องที่ทำ podcast นะคะ ก็พอเราครบ หนึ่งร้อย subscriber แล้วนะคะ แล้วก็ตั้ง channel art อะไรเรียบร้อยแล้ว เราก็มาตั้ง URL แบบ custom กันนะคะ รู้สึกว่าจะเปลี่ยนได้แค่ครั้ง คือถ้าเราตั้งแล้วเราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนใหม่ได้นะคะ ก็คิดดูดีๆว่าเราจะตั้งชื่ออะไรนะคะ โอเค เราไปช่องนี้กันเจอไหม เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ นี่นะคะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องนะคะ ที่เป็นแบบนี้นะคะ ที่จะเอามาให้คุณผู้ชมได้ดูว่าผลดีของการที่มี URL เป็นของตัวเองดีอย่างไรนะคะ มันไม่ต้องถ้าเป็น URL ทั่วไปมันก็จะยาวใช่ไหมคะ แต่ว่าอันนี้เป็น URL เฉพาะของเรานะคะ แล้วก็ไม่ไปซ้ำกับใครด้วยนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้